การทำงานของแอร์เคลื่อนที่ JPX กับชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง JPX คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาครับ สามารถต่อแอร์เคลื่อนที่ได้ 2 แบบครับคุณผู้ชม แบบแรกคือเอาแอร์เคลื่อนที่ไว้นอกเต็นท์นะครับ และแบบที่ 2 เอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ภายในเต็นท์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JPX Thailand อีกเช่นเคยครับ แล้วก็พบกับอั๋นอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับ และวันนี้จะมีรีวิวอะไรดีๆ มาฝากคุณผู้ชมตามกันไปดูเลยครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่บริเวณที่รถของผมครับ ด้านขวามือของผมเป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด 7,000 BTU พร้อมชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อ ที่เราออกแบบมาเองและมีที่นี่ที่เดียวที่ JPX สำนักงานใหญ่เท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด 7,000 BTU สังเกตเห็นตอนนี้นะฮะผมจะมีท่อ 2 เส้นนะครับ ท่อหนึ่งเป็นท่อดูดอากาศนะครับ และอีกท่อหนึ่งเป็นท่อปล่อยลมเย็น เราทำการสลับหน้ากากแอร์เคลื่อนที่นะครับ สิ่งสำคัญครับผมจะให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ครับแอร์เคลื่อนที่ JPX จะมีบานสวิงอยู่นะครับ การที่เราสลับหน้ากากแล้วเอาเฉพาะลมเย็นเข้าเต็นท์ไปเนี่ยนะครับ ควรที่จะให้ใบพัดสวิงเนี่ยครับตั้งอยู่ในแนวตรงนะครับ หลังจากนั้นคุณผู้ชมกดคำว่าสวิงให้มันค้างนะครับไม่ให้ auto เพราะฉะนั้นใบพัดเนี่ยครับมันจะได้ไม่สีกับตัวบริเวณชุดกรอบครับและหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็สลับหน้ากากเอาเฉพาะลมเย็นเข้าเต็นท์ได้เลยครับผมพอเอาลมเย็นเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมีท่อ return นำลมภายในเต็นท์นะครับกลับมาผ่านเข้าแผงคอยล์เย็นอีกทีหนึ่งและปล่อยไปเป็นลมเย็นอีกทีหนึ่งนั่นแสดงว่าถ้าต่อชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อเจ้าตัวนี้ไปนะครับจะทำความเย็นภายในเต็นท์ได้ดีขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมลองสังเกตใกล้ๆครับตอนนี้นะฮะจะสังเกตเห็นหยดน้ำนะครับบริเวณท่อแอร์ที่เป็นท่อปล่อยลมเย็นเข้าไปในเต็นท์เพราะว่าตอนนี้อากาศอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 องศานี่นะฮะภายในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 25 องศานะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดการควบแน่นครับคุณผู้ชม และข้อดีของการวางแอร์เคลื่อนที่ไว้ด้านนอกครับ 1 คือลดเสียงครับ 2 พื้นที่ใช้สอยภายในเต็นท์มากกว่าเดิมและ 3 ครับ JPX เป็นเจ้าเดียวครับคุณผู้ชมที่นำแอร์เคลื่อนที่วางไว้ด้านนอกและแอร์มีการตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิภายในเต็นท์ได้เพราะเราต่อชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อเข้าไปนั่นเองครับคุณผู้ชม และอีกหนึ่งวิธีการต่อแอร์เคลื่อนที่ JPX พร้อมชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อนะครับขนาด 7,000 BTU นี่ฮะเราเอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ในห้องใต้ awning ครับคุณผู้ชมสังเกตนะฮะจะมี 2 ท่อออกมาด้านนอกท่อหนึ่งเป็นท่อดูดอากาศและอีกท่อหนึ่งเป็นท่อปล่อยลมร้อนสังเกตที่ผมวางตำแหน่งนะครับท่อดูดอากาศและท่อปล่อยลมร้อนต้องแยกออกจากกันชัดเจนนะครับไม่ควรให้ท่อดูดอากาศดูดลมร้อนเข้ามาทำความเย็นเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์จะไม่ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ห้องใต้ awning แล้วนะครับแล้วก็ใช้แอร์เคลื่อนที่ขนาด 7,000 BTU พร้อมชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อลักษณะการทำงานของมันคือเราเอาแอร์เคลื่อนที่พร้อมชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อไว้ในเต็นท์หรือห้องใต้ awning นั่นเองครับแต่อย่างนี้ครับจะมีแผ่นพลาสติกที่ปิดอยู่บริเวณแผงคอยล์เย็นครับในกรณีที่คุณผู้ชมเอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ภายในห้องนะครับเน้นนะครับเอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ภายในห้องคุณผู้ชมต้องแกะแผ่นพลาสติกปิดคอยล์เย็นออกด้วยนะครับเพื่อให้อากาศเนี่ยครับ เข้าไปผ่านแผงคอยล์เย็นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับคุณผู้ชม สรุปอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ JPX กับชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง JPX คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาครับสามารถต่อแอร์เคลื่อนที่ได้ 2 แบบครับคุณผู้ชมแบบแรกคือเอาแอร์เคลื่อนที่ไว้นอกเต็นท์นะครับก็ทำให้ดูไปเรียบร้อยแล้วและแบบที่ 2 เอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ภายในเต็นท์ก็ทำให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกเช่นกันครับสำหรับวันนี้กิจกรรมดีๆของแอร์เคลื่อนที่ JPX ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทาง JPX ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อรุ่น 6,000 BTU และ 7,000 BTU ฟังก์ชันครบจบในกล่องเดียวครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JPX Thailand อีกเช่นเคยครับแล้วก็พบกับอั๋นอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อของเจ้าแอร์เคลื่อนที่ขนาด 6,000 BTU และ 7,000 BTU ครับซึ่งเป็นชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อที่ใช้กับรุ่นเล็กได้แล้วนะครับและส่วนในกล่องนี้จะมีอะไรตามไปดูเลยครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในกล่องครับเราก็จะมีท่อลมให้2ชิ้นครับปากเป็ดให้ทั้งหมด2ชิ้นเช่นกันแล้วก็มีไขควงด้วยนะครับและมีน็อต2ตัวครับผมมีแผ่นติดตั้งบานสไลด์ให้ด้วยนะครับมีหน้ากากท่อลมร้อนครับและสุดท้ายครับผมมีสปองฟองน้ำด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเอาไว้ทำอะไรครับผม อีกอย่างหนึ่งครับกล่องชุดดูดอากาศระบบ2ท่อที่ให้มาในกล่องด้วยนะครับต่อไปครับจะเป็นวิธีการติดตั้งชุดดูดอากาศระบบ2ท่อของรุ่น 6,000 BTU และ 7,000 BTU ครับจะสังเกตสปองเนี่ยนะครับฟองน้ำเนี่ยครับก็คือเอาไว้แปะตรงกลางตรงนี้นะครับระหว่างแผงคอยร้อนกับคอยเย็นนะครับเพื่อให้แบ่งห้องกันชัดเจนในการทำงานของแอร์นะครับเพราะว่าเราจะมีแผ่นพลาสติกกั้นการทำงานระหว่างแผงคอยร้อนกับคอยเย็นนะครับเพื่อกั้นห้องของมันให้มิดชิดมากขึ้นนั่นเองครับต่อไปเราจะมาประกอบครับผมจะทำการถอดน็อตเก่า2ตัวนี้ออกนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาและนำน็อตใหม่ที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับใส่เข้าไปโดยที่เรา จะทำการประกอบชุด2ท่อแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวนี้นะครับใส่เข้าไปทั้งสองฝั่งทั้งด้านซ้ายและขวานะครับใส่เข้าไปแล้วก็เอาไขควงที่ให้มากับเครื่องขันให้แน่นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งชุดดูดอากาศระบบ2ท่อของแอร์เคลื่อนที่ขนาด 6,000 และ 7,000 BTU ครับจะสังเกตว่าแข็งแรงมากเห็นไหมครับคุณผู้ชมไม่หลุดเลยนะฮะแล้วผมจะให้ดูครับที่ผมติดสปองหรือฟองน้ำไปเพื่ออะไรครับนี่ฮะพอเวลาที่ผมแกะแผ่นพลาสติกออกมาครับจะเห็นฮะว่าบริเวณที่ฟองน้ำกั้นห้องระหว่างแผงคอยร้อนกับคอยเย็นเนี่ยครับจะกั้นสนิทมากขึ้นนะครับผม เอาละครับก็มาถึงสำหรับวิธีการติดตั้งแล้วนะครับแบบแรกนี่เลยครับติดตั้งแอร์เคลื่อนที่ไว้ข้างในเต็นท์หรือในห้องครับเราต่อชุดดูดอากาศโดยที่เอาท่อลมร้อนไว้ด้านล่างนะครับจะสังเกตว่าดูดอากาศผ่านแผงคอยร้อนและปล่อยออกไปเป็นลมร้อนครับอย่าลืมนะครับถ้าต่อแอร์เคลื่อนที่ไว้ในห้องหรือในเต็นท์นะครับจะต้องทำการถอดแผ่นพลาสติกนี้ออกด้วยครับเพื่อให้ลมผ่านเข้าแผงคอยเย็นสะดวกและปล่อยออกไปเป็นลมเย็นอีกทีหนึ่งนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับท่อดูดอากาศต้องอยู่ด้านล่างและท่อลมร้อนต้องอยู่ด้านบนเพราะว่าเวลาที่ลมร้อนเนี่ยครับมันออกมาปุ๊บมันลอยตัวครับท่อดูดอากาศจะได้ไม่ต้องดูดลมร้อนเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับผม และมาถึงอีกหนึ่งวิธีครับการติดตั้งแอร์เคลื่อนที่ไว้ด้านนอกเต็นท์ครับสักครู่ที่ผมเอาชุดดูดอากาศเนี่ยครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาท่อเนี่ยครับไว้ตรงนี้นะฮะเราเปลี่ยนขึ้นมาด้านบนนะครับและต้องปิดแผ่นพลาสติกตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นครับเราก็เอาท่อมาเสียบเข้าตรงนี้นะฮะแล้วก็ต่อท่อลมเพื่อที่จะนำลมเนี่ยครับเข้าไปในเต็นท์หรือในห้องนะฮะการทำงานเป็นแบบนี้ครับลมเย็นปล่อยไปปุ๊บเข้าไปในห้องนะฮะถูกดูดเข้ามาผ่านแผงคอยเย็นอีกรอบหนึ่งและปล่อยไปเป็นลมเย็นอีกทีหนึ่งเซ็นเซอร์อุณหภูมิจะอยู่ที่บริเวณแผงคอยเย็นนะฮะเมื่อมีการทำความเย็นวนไปแบบนี้นะฮะเช่นลูกค้าตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศา อุณหภูมิภายในห้องได้ 25 องศาเมื่อไหร่นะครับแอร์ถึงแม้จะไว้ด้านนอกก็จะตัดการทำงานนะครับเพราะฉะนั้น JPX เป็นเจ้าเดียวที่ทำได้แบบนี้ครับเพราะว่าชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อเราออกแบบมาเพื่อให้ทำงานได้ 2 แบบครับคุณผู้ชมส่วนตรงนี้ฮะถ้าในสายกิจกรรมที่เป็นแคมปิ้งเนี่ยครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อออกไปก็ได้แต่ถ้าคุณผู้ชมกางเต็นท์ไว้ในห้องแล้วก็เอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ในห้องด้วยเนี่ยครับมันก็ควรที่จะเอาท่อลมร้อนเนี่ยครับออกนอกห้องไปนะฮะเพื่อที่จะให้ลมร้อนเนี่ยครับไม่อยู่ในห้องนั่นเองครับคุณผู้ชมข้อควรระวังครับนิดนึงนะฮะสำหรับการติดตั้งแอร์เคลื่อนที่ไว้ด้านนอกเต็นท์นะครับเราจะต้องมีการสลับหน้ากากสังเกตนิดนึงฮะขณะที่ลูกค้าเปิดเครื่องเนี่ยครับบานสวิงนะครับถ้ามันเป็น auto swing นะครับมันจะมีการพัดไปมาซ้ายขวาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณผู้ชมครอบฝาลงไปเนี่ยนะครับเช็คให้ดีๆนิดนึงนะครับสวิงเนี่ยครับต้องค้างในแนวตรงแบบนี้เลยนะครับตรงแบบนี้นะครับค้างนะฮะไม่ให้ซ้ายขวาไปนำไปมาหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ถึงจะครอบฝาตรงนี้ลงไปได้ครับคุณผู้ชมครับและสำหรับการดูแลรักษาแอร์เคลื่อนที่รุ่น 6,000 BTU หรือ 7,000 BTU นะครับถอดน็อตทั้ง2ด้านเพื่อถอดชุดดูดอากาศระบบ2ท่อออกครับหลังจากถอดออกมาแล้วเนี่ยครับเราถึงจะเอาแผ่นกรองอากาศที่อยู่ด้านข้างเครื่องด้านบนและด้านล่างออกมาล้างทำความสะอาดได้ครับและหลังจากทำความสะอาดเสร็จเช็ดให้แห้งครับก็ประกอบกับเหมือนเดิมได้ครับเรามาดูวิธีการเคลื่อนย้ายครับไขน็อตทั้ง2ตัวให้แน่นนะครับคุณผู้ชมวิธีการเคลื่อนย้ายง่ายมากๆครับนี่ฮะเราถอดตรงนี้ออกนี่นะฮะผมจะยกให้ดูนะครับนี่ครับยกได้สบายๆเลยนะครับบางคนบอกว่าเคลื่อนย้ายยากนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับอุ้มแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่นะฮะเพราะว่าเราไขน็อตแน่นแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูแลรักษาอีกนิดนึงครับก่อนที่จะเคลื่อนย้ายครับมีจุกน้ำนะครับเป็นจุกระบายน้ำนะครับที่อยู่ด้านข้างเครื่องใต้ล้อนะครับข้างล้อเนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับผมตะแคงให้ดูนะครับควรที่จะระบายน้ำทิ้งทุกๆ 3-5 วันหรือกลุ่มลูกค้าแคมปิ้งครับก่อนที่จะเคลื่อนย้ายแอร์เคลื่อนที่นะครับเปิดจุกระบายน้ำนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำออกหมดก่อนที่จะขนย้ายหรือ ยกแอร์ขึ้นรถคุณผู้ชมครับตะแคงข้างเครื่องสัก 45 องศานะครับเพื่อให้น้ำไหลออกหมดครับหลังจากนั้นก็ยกได้เลยปิดจุกให้สนิทนะครับคุณผู้ชมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปดีๆของชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อรุ่น 6,000 BTU และ 7,000 BTU เป็นรุ่นใหม่ที่ JPX คิดค้นและทำขึ้นมาเองครับด้วยฝีมือของทีมงาน JPX เลยนะครับและเป็นรุ่นเดียวเรียกว่าในประเทศไทยก็ได้นะครับที่ชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อของเราสามารถต่อได้ 2 รูปแบบครับแบบแรกก็คือเอาแอร์ไว้ในเต็นท์และแบบที่ 2 เอาแอร์ไว้ด้านนอกเต็นท์แอร์ตัดการทำงานทั้ง 2 อย่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย